สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองพบกับผมเช่นเคยนะครับเทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรถกระบะ สี่ ประตูนะครับเป็น Toyota Revo คันนี้เลยนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน นะครับ มีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ อ่าคันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับผมมีทั้งฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนแล้วก็ พิเศษที่สุดนะครับบริการส่งฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมรบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับ รถคันนี้จะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเทวฤทธิ์นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชมนะครับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับรถปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับราคาพิเศษและมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษก็คืออ่ารับรถศูนย์บาทนะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าส่งนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับเทวฤทธิ์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ เบอร์โทรผมจะ แนบไว้ให้ตรงนี้นะครับมุมด้านล่างขวานะครับผม คันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน นะครับรับรถศูนย์บาทผ่อน แปดพันสี่ร้อย นะครับผม แปดพันสี่ร้อย นะครับ บริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีส่งนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ารถคันนี้มีความสวยงามยังไงกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ ทางร้านได้ทำการเก็บสีเก็บรอยให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสีเก็บรอยให้เรียบร้อยนะครับรถสีถือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ การันตีให้นะครับว่ารถไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำนะครับมีบัตรการันตีให้มีชนมีพลิกคว่ำนะครับทางร้านยินดีรับซื้อคืนนะครับมีค่าเสียเวลาให้ หนึ่งแสน บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาดู อย่างละเอียดนะครับ เหมือนกับทุกๆคลิปนะครับ ดูยางก่อนนะครับ สภาพยางก็พร้อมใช้งานนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับผม ดันลบนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สภาพยางก็ผมให้ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ สวยๆเลยนะครับสีบอลนะครับ กระบะไลเนอร์ใหม่นะครับกันชนหลังใหม่ครับ อ่านี่ครับ เหมือนทุกคลิปนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ครบนะฮะ ไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับปางเดิมนะครับจุดนี้นะครับ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ชนไม่คว่ำอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะมีร่องรอยของการขัดสีนะครับ แต่น็อตเดิมนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ อุปกรณ์ภายในทุกอย่างนะครับ เดิมหมดนะครับ น็อตเดิมๆนะครับ ไม่ขันไม่ขยับ นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ใครที่หาสี่ประตูสภาพเดิมนะครับ คันนี้ก็ถือว่าพร้อมเลยนะฮะ พร้อมใช้งานนะครับ อ่า ซีลประตูนะครับ ยังอยู่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ครบเลยนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ประตูหลังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมนะครับ ซีลเดิมนะครับ ไม่เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ครบเลย นะครับ เดี๋ยวภายในเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ กระบะนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เก็บสีรอยขูดขีดบ้างนะครับ กระบะ liner เบิกใหม่ให้เลยนะครับ ได้ลูกใหม่เลย นะครับ สภาพยางก็พร้อมใช้งานทั้งสี่เส้นนะครับ ผมพาดูทุกเส้นนะฮะ คัสซีเดิมนะครับ สี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมใช้นะครับ กันชนหลังนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ ท้ายนะครับ เม็ดอาร์คเดิม นะครับ ซีลฝาท้ายนะครับ ดูทุกจุดนะครับ ซื้อกับผมสบายใจได้ครับ การันตีรถสวยแน่นอนนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ บริการส่งฟรีนะครับทำสัญญาฟรีนะครับ ยางพร้อมใช้นะครับ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สีสันนะครับ ดูอีกทีหนึ่ง สวยงามนะครับ คันนี้ ตัวหลังนะครับ ซีลเดิมนะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ครบเลย เม็ดอาร์คเดิมนะครับ โรงงาน มายังไงไปอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่มีเคาะพ่นสีนะครับ เหล็กบางเดิมนะครับผม อยู่จังหวัดอะไรก็สามารถซื้อได้นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ภายในก็พร้อมใช้งานนะครับ เบาะนะครับ ไม่มี ว่าเบาะขาดนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ไม่ขาดนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ หลังคาก็สวยมากนะครับคันนี้ พาดูเบี้ยวด้วยนะครับ โอเคนะครับ คันนี้ได้กุญแจมาหนึ่งดอกนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ บานข้างไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้านะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ราคาอีกทีนึงนะครับ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน นะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับ
หรือจะพิมพ์โทรสามสามสอง
เลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย แปดสิบเอ็ด กิโลนะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ มีปุ่ม Eco Power นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ถุงลมนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ พวงมาลัยก็มีมัลติฟังก์ชันนะครับ สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ปกติเลยนะฮะ ฟังทุกอย่างใช้งานได้นะครับ แอร์เย็นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ การันตีนะครับ ไม่ชนนะครับ ไม่คว่ำนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ ให้ดูเลยนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ทุกจุดนะครับ คานหน้านะครับ หน้าซ้าย นะครับ ตัว L นะครับ ครบนะฮะ อุปกรณ์เดิมนะครับ หม้อน้ำเดิมนะครับ มาร์ค คิว ซี โรงงานอยู่ครบนะครับ ครบเลยนะครับ คานหน้าก็เดิมนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ซีลฝากระโปรงเดิมนะครับ รูต่างๆบางเดิมนะครับ สังเกตเม็ดอาร์คนะครับผมสังเกตเม็ดอาร์คดีๆนะครับ เห็นไหมครับ เดิมทั้งหมดเลยนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ซีลเดิมนะครับ รูต่างๆบางเดิมนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ แผ่นเพจนะครับผม แผ่นเพจเดิมนะครับ เรียบเนียนนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็ดูแลสภาพค่อนข้างดีนะครับ เครื่องยนต์พร้อมใช้งานนะครับ ดูจากหม้อพักน้ำได้นะครับ มีการดูแลรักษาอย่างดีนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ทางร้านจัดการนะครับ เปลี่ยนถ่ายให้ฟรีนะครับผม น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีรับประกันนะครับอีก สองหมื่น โลให้ด้วยนะครับผมซ่อมศูนย์ ทั่วประเทศได้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่ดูมาถึงนาทีนี้นะครับ แล้วก็สนใจรถคันนี้นะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคา สี่แสนหกหมื่นแปดพัน นะครับ ผ่อนงวดอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย นะครับ บริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ สนใจคันนี้นะครับ ไม่ยากเลยครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ เทวฤทธิ์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถยนต์คันต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเทวฤทธิ์นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ